อ่าวันนี้สวัสดีนะคะ สำหรับห้องเรียนออนไลน์นะคะ สไตล์ครูปาวันนี้นะคะ วันนี้เรา สำหรับพี่ป .ห้า นะคะ เราจะขึ้นวิทยาการคำนวณนะคะ นักเรียนที่มีหนังสืออยู่นะคะ หนังสือเป็นคู่มือนะคะ นักเรียน ดูในหนังสือด้วยได้นะคะ แต่ต้องดูวิดีโอครูประกอบไปด้วยนะคะ นักเรียน อ่าทีนี้ วันนี้นะคะ เราจะเริ่มเรื่องใหม่กันนะคะสำหรับพี่ป .ห้า นะคะ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ เราจะเรียน ทั้งหมดเนี่ยสี่หน่วยนะคะ ก็คือหน่วยที่หนึ่งเรื่องการใช้เหตุผลแก้ปัญหาสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยที่สองการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น นะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้อง อมาเรียนโดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเนื่องจากสถานการณ์เป็นแบบนี้พวกเราจะได้ใช้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเราจะใช้วิธีการเรียนแบบ นอกห้องเรียนคอมพิวเตอร์ นะคะสามก็คือการค้นหาข้อมูลนักเรียนส่วนใหญ่สามารถทำได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ หน่วยที่สี่การใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะใช้อินเทอร์เน็ตยังไงให้มันปลอดภัยนะคะ ทีนี้วันนี้สำหรับวันนี้เรามาดูเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ สำหรับเรื่องการใช้เหตุผลและการแก้ปัญหานะคะ ตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องมีหลังจากที่เรียนแล้วก็คือนักเรียนจะต้องใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาได้ สามารถอธิบายการทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาได้ว่าหลังจากเราแก้ปัญหาแล้ว อ่ามันจะส่งผลอย่างไร หรือถ้ามีปัญหาอย่างนี้จะส่งผลอย่างไรกับเรานะคะ ถ้าทำได้ก็ผ่านตัวชี้วัดนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปดูว่าเอ้ยวิธีแก้ปัญหาคืออะไร นักเรียนมา ดูปัญหาก่อนนะคะ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือสิ่งที่เป็นอุปสรรคและต้องพิจารณาแก้ไข นะคะ ทีนี้มันจะมีปัญหาแยกเป็นสี่ปัญหาหลักๆนะคะ ก็คือหนึ่งเลยปัญหาแท้จริงก็คือ มันเกิดขึ้นจริงแน่นอนนะคะ สมมุติว่าเอ่อเราตื่นสาย แน่นอนเราก็ต้องไปโรงเรียนสายอย่างเงี้ยนะคะคือคือปัญหาที่เกิดเกิดขึ้นจริงแล้วผลมันจะส่งผลจริงตามนั้นเลยนะคะ ปัญหาเฉพาะกิจอันนี้เกิดเป็นรายกรณีไป นะคะปัญหาเฉพาะกิจเนี่ย จะแก้ไขยากกว่าปัญหาแท้จริงนิดนึงก็คือเรา ไม่สามารถ คาดการณ์ได้ว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นไปทางนั้นทางนี้อย่างแน่นอนอาจจะมี ผิดแผกแตกต่างจากที่เราคาดคะเนบ้างนะคะ สามก็คือปัญหาเฉพาะกิจแท้จริง อันนี้เป็นปัญหาเฉพาะจริงๆนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดกรณีปัญหาแบบนี้นะคะ จะต้องเป็นปัญหาเฉพาะยกตัวอย่างเช่นปัญหาคณิตศาสตร์ก็คือ เอ่อ เราจะต้องแก้เฉพาะมีวิธีการเฉพาะอันนี้นะคะเป็นปัญหาแท้จริง สี่สุดท้ายเลยปัญหาที่เรา ไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าหรือที่เขาเรียกว่าปัญหาเฉพาะหน้า เกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ นะคะต้องหาทางแก้ไขโดยทันทีอย่างเงี้ยนะคะนี่อันนี้เรียกว่าปัญหาเฉพาะหน้านะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูยกตัวอย่างก่อน นะคะปัญหาแท้จริงก็ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะคะคุณครูคุณครูบอกอ่านักเรียนนอนนอนดึก ลืมตั้งนาฬิกา นะคะ สำคัญคืออะไรตื่นสายแน่นอนถ้าตื่นสายก็ไปโรงเรียนสาย นะคะอันนี้คือปัญหาแท้จริงมันเกิดขึ้นจริงแน่ๆเลย นะคะ อีกอันนึง นะคะ นักเรียนสะพายกระเป๋ามาโรงเรียนแบบนี้ไหมคะ นะคะ ถ้าเราเอาหนังสือมาหมดเลยโดยที่ไม่จัดตารางสอนแน่นอนว่านักเรียนจะต้องแบกหนังสือมาแล้วมันก็จะทำให้เราหนัก นะคะ วิธีการแก้ปัญหาของนักเรียนคือทำยังไง อ่าบางคนบอกว่าเอาหนังสือออกจัดตารางสอนมาเฉพาะหนังสือที่เรียนอ่าเอามาเฉพาะในวิชาที่เรียนอ่านักเรียนก็จะเบาขึ้นนะคะแต่บางคนไม่ โอ้วันนี้ไม่แน่ใจเลยไม่รู้ว่าคุณครูจะสอนวิชาอะไรคุณครูอยู่หรือเปล่าไม่รู้เอาหอบมาทุกวิชาเลยนักเรียนก็จะหนัก นะคะ นี่คือวิธีวิธีการแก้ปัญหาซึ่งแต่ละคนจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไปนะคะ อ่าทีนี้มาดูนะคะ ปัญหาแรกอันนี้ตัวอย่างนะคะในหนังสือเราก็มีนะคะ ถ้าผมยุ่งเหยิงเขาบอกทำยังไงคะ ปัญหาอันนี้ผมยุ่งเนี่ยคือปัญหานะคะ เออหรือสำหรับโรงเรียนเราเนี่ยจะมีการติดโบติดกิฟอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการแก้ปัญหาคือจับมัด อ่าติดกิฟให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้ผมมันเกะกะนะคะวิธีการแก้ปัญหา ไอศครีมนักเรียนไอศครีมนักเรียนเคยทานไอศครีมไหมคะ เอ่อเวลาทานไอศครีมเนี่ยหนึ่งเลยต้องทานให้เร็วใช่ไหมเพราะปัญหามันคืออะไรปัญหาคือไอศครีมอ่ะมันจะละลายเวลามันละลายแล้วมันก็จะทำไมคะหกเลอะ นะคะไม่ว่าจะเป็นมือเราเสื้อผ้าต้องระวังต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งเลย วิธีการแก้ปัญหาของเรา พื้นฐานที่พวกเราทำกัน นะคะคือรับประทานอย่างรวดเร็ว หรือเราไปรับประทานในที่ที่เย็นๆให้มันละลายช้าหน่อย ใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะแก้ปัญหา โอ๊ยหนูก็ไม่เอาไอศครีมแบบนี้ค่ะ หนูเอาแบบใส่ถ้วย เพราะหนูกินช้า นะคะ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของเรา นะคะ อ่า ข้อสามเหมือนที่คุณเหมือนที่คุณครูบอกอะค่ะ หนังสือมีมาก ใส่ไปมากในกระเป๋าก็หนัก นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาคือใส่มาเฉพาะ ที่เราเรียนเท่านั้น ก็จะลดน้ำหนักของ กระเป๋าไปได้ ซึ่งเราจะต้องแบกมาทุกวันนะคะ อันนี้ปัญหาเฉพาะกิจ นะคะ วิธีการแก้ปัญหา ปัญหาเฉพาะกิจเนี่ยจะแตกต่างก็คือว่ามันจะต้องมีของเฉพาะสำหรับการแก้ปัญหาเนี่ยนะคะ เหมือนอฝนตกแบบนี้นะคะ ในนี้คุณครูมาให้ แบบนี้อยากให้คนใจดีมากางร่มให้ อ่าทีนี้แล้วถ้าเกิดไม่เราไม่มีคนใจดีทำไงอะคะ สมมติว่าหน้าฝน ฝนตกเนี่ย เราจะแก้ปัญหายังไงไม่ให้ตัวเราเปียก นะคะหนึ่งกางร่มไปเนี่ยเรียกว่าปัญหาเฉพาะกิจนะคะก็คือมันเกิดเป็นรายกรณีไป เราไม่สามารถจะใช้อย่างอื่นมาแทนได้นะคะอาจจะใส่เสื้อฝนไป นะคะ นักเรียน กางร่มไปอันนี้กรณีปัญหาเฉพาะกิจ นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้า คือวันนี้เราจะออกจากบ้านช่วงนี้เป็นฤดูฝน เราไม่รู้วันนี้ฝนจะตกหรือไม่ตกทำยังไง ใช่ไหมคะเราก็ต้องเตรียมไปก่อนใช่ไหมคะเตรียมการอันนี้เป็น แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเราไม่รู้ว่า เอ๊ะมันจะตกหรือไม่ตกนะ เอ่อถ้าเอาไปตกเราก็โชคดีเพราะเรามีร่มแต่ถ้าเราไม่เอาไปนะคะเราไม่เอาร่มนำออกจากบ้านไปพร้อมเวลาออก ไปข้างนอกบ้านเราก็เปียก นะคะ อันนี้เรียกว่าปัญหาที่เราไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าไว้ อาจจะคาดการณ์แต่มันอาจจะ จริงๆเราก็คาดการณ์แหละแต่ว่ามันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะอืม อ่าทีนี้มาดู วิธีการแก้ปัญหาของนักเรียนทำยังไงอะ แล้วถ้าเกิดว่าลืมอะคะ อ่าวันนี้ฝนตก ตกหรือไม่ตกว่า จะทำยังไงให้เราไม่ลืมร่ม นะคะเพราะตอนเนี้ยตอนที่เราออกจากบ้านน่ะฝนยังไม่ตก อ่าในรูปเขาก็แก้ปัญหาโดยการตั้งนาฬิกาไว้พอจะออกจากบ้านปุ๊บ ให้เสียงนาฬิกาดังเพื่อเตือนว่าเออ คุณจะออกจากบ้านแล้วอย่าลืมเอาร่มไปด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ใช่ไหมเอ่ย ทีนี้ เวลาเราเรียนเนี่ยค่ะ การใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาเนี่ย เขาจะต้องทำเป็นลำดับขั้นตอนนะคะสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณ นักเรียนต้องเขียนแผนผังลำดับขั้นตอนการทำงานเป็น อ่าเริ่มต้นนักเรียนทำยังไงก่อนเริ่มต้น ทำไมคะ อันดับแรกที่นักเรียนจะทำอ่า ถ้านักเรียนจะออกจากบ้าน ตอนนี้เราตั้งใจจะออกจากบ้านวางแผนว่า สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียม อ่าทำสัญญาณส่งสัญญาณเตือนว่าฉันจะออกจากบ้านแล้วนะ เธอ ต้อง ตั้งนาฬิกาไว้นะเวลาฉันจะออกจากบ้านเสียงนาฬิกาต้องดังนะเพื่อให้ฉันจำได้ว่าเอ๊ะฉันจะต้อง เอาร่มไปด้วย ดูหน้าตาก็จะตกใจนิดนึงใช่ไหมคะ อ่าก็คือเสียงมันดังขึ้นมาเป็นการเออเอ๊ะ ฉันจะออกจากบ้านแล้วอย่าลืมร่มไปนะอ่านะคะถือเป็นการจบการทำงาน นะคะอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาหรือขั้นตอนการเขียนนะคะซึ่งวันนี้แหละค่ะนักเรียนจะได้ทำนะคะ อ่ะทีนี้ไปดู เราต้องรู้สัญลักษณ์ก่อน นะคะสัญลักษณ์ที่คุณครูจะบอกซึ่งในหนังสือก็มีนะคะหนังสือก็มีนะคะ เพื่อให้นักเรียนง่ายต่อการเขียนนะคะ อ่าอันดับแรกเลยช่องสี่เหลี่ยมนะคะก็คือการเริ่มต้นหรือจบ นะคะการเริ่มต้นหรือจบนะคะเวลาเริ่มต้นเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จุดเชื่อมต่อก็คือ เอ่อเราจะไปทางไหนดีอันนี้แล้วก็จุดเชื่อมต่อนะคะก็คือเอามารวมกันนั่นเองเดี๋ยวนักเรียนดูผังต่อไปผังการทำงานต่อไปนักเรียนจะสามารถทำได้นะคะ เอ่อช่องต่อไปสี่เหลี่ยมแต่เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าว นะคะ อ่าต่อไปก็จะเป็น ขออภัยแป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน อ่ะ ทีนี้ นะคะ เอ่อ หลังจากเราตัดสินใจแล้วก็จะเป็นเรื่องกระบวนการทำงานว่าเราจะตัดสินใจเนี่ยวิธีการของเราในกระบวนการทำงานของเราทำยังไงนะคะ อ่า ทีนี้มาดูค่ะตัวอย่างนะคะ ครูเอาตัวอย่างมาให้ในหนังสือนักเรียนก็มีนะคะปัญหาเกี่ยวกับการจัดลำดับ งานบ้านในวันหยุดที่ นักเรียนต้องทำการบ้านและซักผ้าแต่หากฝนตกนักเรียนจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการทำงานนักเรียนจะนั่งรอจนฝนหายตกไหมคะถึงจะซักผ้า อ่าแล้วก็ไปทำการบ้านหรือเปล่า นักเรียนมีวิธีการอย่างไรนะคะเงื่อนไขในการพิจารณาคือ ฝนตกไหมวันนี้ซึ่งเรายังไม่รู้ไงเราคาดการณ์ว่าอาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้นะคะ ถ้าฝนตกทำการบ้านก่อน นะคะ แล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็จะไปซักผ้า หรือถ้าฝนไม่ตกล่ะ ให้ซักผ้าก่อนแล้วตากนะคะ จากนั้นจึงทำการบ้านนะคะนักเรียน อ่า ทีนี้มาดูผังการทำงานนะคะ เราเริ่มต้นการทำงานก่อนมาถึงนะคะ ฝนตกแน่นอนนะคะ ถ้ากรณีที่ฝนไม่ตกล่ะคะ เราทำอะไรก่อนนะคะ พอเช้ามาฝนไม่ตกซักผ้าก่อนนะคะ นำผ้าไปตากแล้วค่อยไปทำการบ้าน ในทางกลับกันถ้ากรณีฝนตกล่ะคะ กรณีฝนตก เราก็ไปทำการบ้านก่อนนะคะ แล้วค่อยไปซักผ้าแล้วก็นำผ้าไปตาก เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราซักผ้าก่อน แล้วฝนตกก็ไปตากไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีในการแก้ปัญหาจัดการกระบวนการทำงานของเรานะคะ อันนี้เรียกว่าการเขียนแผนผังการทำงานนะคะ หาวิธีการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้เหตุผลว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะจบแล้วนะคะสำหรับวิธีการแก้ปัญหานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีงานให้นักเรียนทำนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ